คันมีธรรมเหล่านี้จังอยู่ได้ คันบ่มีธรรมเหล่านี้มันอยู่บ่ได้ดอกในศาสนานี้นะ มันเสื่อมจากศาสนาแน่นอนเนาะ มันเสื่อมจากศาสนา ข้อที่หนึ่งเลยนี่นะญาติโยม ภิกขุยินดีพอใจในการงานหลายเกินไป บ่สนใจในการท่องบนสาธยาย บ่ทรงการ บ่สนใจในการฟังธรรมในการปฏิบัติธรรมเลย อันนี้ก็จะเสื่อม กุศลมันจะเสื่อมได้ง่าย แต่บ่ได้หมายความว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเฮ็ดกิจของสงฆ์ ในการปรับปรุงเสนาสนะอีกอย่างเป็นต้น บ่สนใจเลยก็บ่แม่นเนาะ ก็ต้องมีธรรมข้อนี้นำพร้อม การให้ความสมัครสมานสามัคคีกันก็ต้องมีเด้ ก็ต้องมีนะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องมี แต่ว่าหากว่าหมกมุ่นอยู่กับการเฮ็ดแบบนั้นจนเกินไป ก็จะเสื่อมจากกุศลได้ เมื่อเสื่อมจากกุศล กุศลบ่เกิดนี่นะ มันก็หาย แต่ว่าเครื่องอยู่ในศาสนานี่มันมีหลายอันเลย เครื่องอยู่ในศาสนานี่มีหลายแบบ บางคนอยู่ได้ย้อนการปฏิบัติธรรม บางองค์อยู่ได้ย้อนการศึกษาธรรม บางองค์อยู่ได้ย้อนการบอกสอนธรรม บางองค์อยู่ได้ย้อนการเฮ็ดเสนาสนะนวกรรมเป็นต้น บางองค์อยู่ได้ย้อนการเฮ็ดบริขารแล้วก็อยู่ไป บางองค์อยู่ได้เพราะการเที่ยวจาริกไป ต่างๆนานาญาติโยม จะอยู่ในศาสนานี้ได้ต้องมีเครื่องอยู่หลายๆแบบ แต่ที่ทิ่มบ่ได้ก็คือการภาวนานั่นแหละ จะอยู่แบบใดก็ตามจะทิ่มการภาวนา คันภาวนามันมีแด่ เห็นโทษของวัฏฏะสงสารแด่ เห็นโทษของการเกิดการตายแด่ สังเวคธรรมมันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแด่ มันก็จะอยู่ได้เนาะ แต่ว่าหมกมุ่นเกินไปอยู่บ่ได้เด้เพิ่นว่า